หากคุณผู้ชมชื่นชอบแมตช์การจำลองการแข่งขันสุดมันแบบนี้ Subscribe เลยครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Football Gaming TM สิบหก ขอนำคุณผู้ชมมารับชมรายการจำลองการแข่งขันในศึกฟุตบอล เอฟ เอ คัพรอบ แปด ทีมฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า ครับ นัดนี้พาคุณผู้ชมมาที่สนามเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษาคุณผู้ชมครับ เจ้าบ้านทางนครราชสีมาพร้อมต้อนรับโอ้โหทาง บีจี ปทุมยูไนเต็ดครับ เป็นส่วนของทีมไทยลีกหนึ่งเจอกันทั้งคู่ครับ วันนี้มาใน บทบาท โอ้ในนามของฟุตบอลถ้วย เอฟ เอ คัพรอบ แปด ทีมสุดท้ายคุณผู้ชมครับ จำลองการแข่งขันเพื่อความบันเทิงในนัดนี้ผ่านตัวเกม Pro Evolution Soccer สองพันยี่สิบเอ็ด และทาง Football Gaming TM สิบหก เพราะฟุตบอลคือความสนุกรับหน้าที่ฝึกภาคบรรยายก่อนเกมการแข่งขันจริงครับ และตั้งใจส่งมอบความสุขให้คุณผู้ชมทุกท่านเลยครับ มาระบบตรงนี้ครับ สี่ สี่ สอง ครับของทางสวาทแคทครับนำทัพโดยสมเกียรติคุณมีนะครับมิดฟิลด์ตัวรุกโอ้ยืนคู่กับทางณัฐวุฒิที่ควบคุมแดนกลางเป็นห้องเครื่องในวันนี้ครับ ส่วนทาง บีจี ปทุมครับมากับความมั่นใจกับระบบ สาม ห้า สอง วันนี้นำทัพโดยชนานันท์ป้อมบุปผา ชนาทิพย์สงกสินครับสันติภาพจันงอม สัญชัยนนศิราและคุมแดนกลางโดยทางจอมทัพอย่างสารัตอยู่เย็นครับ กำลังใจสุดสำคัญเลยครับในนัดนี้เพียงแค่คุณผู้ชมครับ Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดความสนุกความมันกับที่นี่เลยครับ Football Gaming TM สิบหก เพราะฟุตบอลคือความสนุกตรงนี้เกมเริ่มคุณผู้ชมครับ สวาทแคทครับมาในชุดสีส้มครับบุกจากซ้ายมาขวานะครับเป็นฝ่ายเขี่ยวบอลแล้วครองบอลในตอนนี้ครับส่วนทาง บี จี ครับตั้งรับมาในชุดสีน้ำเงินครับบุกจากขวามาซ้ายเอาเลยครับคุณผู้ชมครับ เก้าสิบ นาทีหลังจากนี้เดี๋ยวรู้กันเลยครับใครจะผ่านเข้ารอบต่อไปคุณผู้ชม <laughs> เนาะมาสุดะเก็บบอลย้อนหลังมาที่ทางโกมิสครับ บอลป้อนขึ้นซ้ายมาสัญชัยนนศิลา จังหวะตรงนี้ให้มาสัญชัย ย้อนมาใหม่ครับนนสุดะ อืมแล้วเกกหัวล่า แม่มีจังหวะมีจังหวะตัดแล้วผู้ตัดสินต้องต้องมาเตือนก่อนครับ โอ้โหดู บีจีพยายามทำเกมรุกบุกเข้าใส่ครับแต่เกกหัวล่ามาขวางไว้ก่อนครับ นัดที่ ผ่านมานัดล่าสุดนี้ก็เกือบคว้าสามแต้มได้นะครับสำหรับทางโคราชครับโอ้เกกโฮล่ามาซัดช่วงท้ายเกมครับแปดสิบสามนาทีโอ้โหแต่นาทีถัดมายศกรบุรพาครับ แม่มาซัดไล่ตีเสมอในนาทีที่แปดสิบสี่เลยคุณผู้ชมโอ้โห แบ่งแต้มกันไปครับ โอ้โหแล้วมาใหม่ตัวนี้เดวิสัน เดวิสันดึงจังหวะแล้วตักมาตรงนี้ติดบล็อกบอลออกหลังไปครับ ณัฐวุฒิเจริญบุตรครับ ยืนประจำการอยู่ที่มุมธงเล่นสั้นเดนิสมูริโล มีคึงบอลมาตัวนี้จิ้มถึงทางณรงค์ศักดิ์แล้วเก่งหัวลากกดตรงนี้โอ้โห ดูครับ ว่าอยู่ในช่วงที่ กำลังมั่นใจนะครับโอ้ บีจีไปปล่อยให้เก่งหัวลาได้ส่องแบบนี้ โอ้วิถีบอลพุ่งได้ลุ้นครับ เนี่ยเหลือแค่บอลไม่ตรงกรอบเท่านั้นเองครับ โอ้เกือบไปครับทาง บีจีปทุมครับ ส่วนทาง บี จี นี่ผลงานในนัดล่าสุดของพวกเขานี่ก็เป็นศึกฟุตบอลถ้วยนี่แหละครับเป็น เอฟ เอ ครับรอบ สิบหก ทีมสุดท้าย บี จี ก็แหมไป เอาชนะทางสุรินทร์มาได้คุณผู้ชมครับสี่ประตูต่อหนึ่งครับเอาแต่ต้องลุ้นตรงนี้ก่อนครับมูริโลผ่านขวามาเกงโคล่าแต่ตรงนี้เรากดนิ้วโอ้โหหนึ่งเสาแล้วอย่างนี้ย้ำอีกทีหนึ่งโอ้โหกลายเป็นเสาแอสซิสต์ให้เลยครับ โอ้โหดูครับไปปล่อยให้เลยแล้วดูครับตีลังกากี่รอบครับนะโอ้โหหนึ่งศูนย์เอาแล้วครับกลายเป็นนครราชสีมามาสเตอร์เอฟซี โอ้กลายเป็นได้ลุ้นลุ้นเข้ารอบไปก่อนแล้วครับตรงนี้โอ้โหหนึ่งศูนย์ โอ้แล้วกระหึ่มเลยครับที่สนามเฉลิมพระเกียรติแปดสิบพรรษา โอ้แฟนโคราชได้เฮก่อนครับดูจังหวะตบบอลเข้ามาแล้วกดซ้ายตรงนี้ติดเสาไปฉลบชลานนท์นิดหนึ่งครับ โอ้โหดูครับแต่บอลโอ้หลังจากที่ฉลบชลานนท์เนี่ย สุดท้ายมันย้อนกลับเข้ามาเข้าทาง เก๊กโฮล่าอยู่ดีครับดูครับอัดไปแล้วเนี่ยครับโดนบริเวณ โอ้แผ่นหลังแล้ว บอลมันไม่หนีไปไหนครับ โอ้ปิดจบโดยเก๊กโฮล่าเลยครับ อืมเดือด เดือดสิครับคุณผู้ชมครับ เรียนคุณผู้ชมนะครับนัดนี้ในการแข่งขันจริงเนี่ยก็จะแข่งขันในวันพุธที่ ยี่สิบสาม เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับแข่งขันเวลา สิบเก้านาฬิกาตรงตามเวลาประเทศไทย ผู้ชมท่านใดที่เดินทางไปที่สนามเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษาก็เดินทางปลอดภัยทุกท่านนะครับส่วนท่านใดที่รับชมใน การแข่งขันก็รับชมให้ถูกลิขสิทธิ์ในทุกแพลตฟอร์มโอ้โห โอ้โห เดนิสมูริโลครับ โอ้ยสองศูนย์หน้าต่างชาติครับ โอ้ซัดบอลฮุกฮุกพุ่งพุ่งแบบนี้สองศูนย์ไปเลยครับ โอ้แล้ว โอ้กลายเป็นเรียกเสียงเฮให้กับทางแฟนบอลที่เดินทางมาที่สนามอย่างอูสวัสดิ์แคทดูครับพลิกมาแล้วนี่ครับกดเต็มๆเลยครับ ยิงสวนไปเลย ไม่ต้องรอช้าครับ เดวิสัน เนี่ยครับฝากบอลเข้ามาแนวลึกตรงนี้พลิกได้ครับโอ้โห ซัด บอลฮุก สวบตะข่ายไปเลยครับ สองศูนย์ ครับที่นครราชสีมามาสด้า เอฟ ซี โอ้โหขึ้นนำครับวันนี้เตรียมตัวมาได้ดีจริงๆครับ ลุยกันต่อครับคุณผู้ชมยังมีโอกาสสำหรับทั้งสองทีมนะครับผ่านไปเพียงแค่สิบเก้านาทีเท่านั้น เกงโฮล่าจังหวะโยนคอสเข้ามาในกรอบมาติดบล็อกครับ บอลทุ่มครับสมเกียรติคุณมีเกี่ยวบอลตัวนี้มาได้โนสุดะมาขวางแล้วสกัดไปก่อนครับ ดูครับ ลุยใหม่ตรงนี้ครับ ณัฐวุฒิ ณัฐวุฒิมีเล่นสั้นกับสมเกียรติครับตักหยอดตัวนี้มีขึ้นโมงตัวนี้โอ้โหเต็มเสาเต็มเสาไปเลยครับเป็นเดียเย่ ดีดเข้ามาแล้วชนานันท์เก็บบอลได้ โอ้โหแล้วจังหวะที่เลาะมายังติดสปีดไม่ได้ครับเอาแล้วครับสปีดเร่งเครื่องมาแล้วครับ ดวลกันณรงค์ศักดิ์สลัดหนีมาได้หนึ่งแล้วครับย้อนขึ้นมาชนะทิพย์ สันติภาพจันง่อม ชนาทิพย์มีวิ่งทำลายชี้ยกมือขอครับแต่บอลยังไม่ปล่อยครับ ดึงจังหวะ โอ้เกงโฮล่าแกก็ลงมาช่วยเกมรับในนัดนี้ด้วยครับดูครับโอ้โหยังหาจังหวะโยนไม่ได้ชนาทิพย์โยนจนได้แล้วโอราเนียวโอ้โห ว่า โอ้จังหวะแรกของการเข้าทำของ บี จี ครับแต่ก็กลายเป็นธงยกครับจากจังหวะล้ำหน้าครับ คุณผู้ชมชื่นชอบและเชียร์ทีมใดกันบ้างครับคอมเมนต์รายงานตัวให้กำลังใจทีมรักกันได้เลยนะครับ เอาแต่ต้องลุ้นตรงนี้กันต่อครับหม่งสะบัดของราเนียวแล้วชนะนันโอ้โหดูครับ จังหวะสุดท้ายอีจองชอน มาช่วยโอ้ตัดบอลไปได้ครับ ผลงานห้านัดล่าสุด โอ้ในส่วนของทาง นครราชสีมามาสด้า เอฟ ซี เนี่ยพวกเขาก็พ่ายไปสามนัดครับชนะหนึ่งแล้วก็เสมอหนึ่งนะครับคุณผู้ชมครับ อ่าก็ทางฝั่ง บี จี กันบ้างครับผลงานห้านัดล่าสุดของพวกเขานี่ชนะสามเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้หนึ่งครับแล้วนัดล่าสุดนี่ก็เป็นการที่พวกเขาไปเยือนพ่ายต่อทูแบงคอกยูไนเต็ดไป สามศูนย์ นะครับ เอาก็ให้กำลังใจทั้ง บี จี รวมทั้งกับทางสวัสดิ์แคททั้งคู่เลยนะครับ ลุยกันใหม่วันนี้สัญชัย ให้มาณัฐวุฒิถึงสมเกียรติคุณมีครับป้ายบอลมาข้างหน้าโมริโลย้อนมาตวัดขวาครับเก้งฮูล่า ย้อนมาตั้งใหม่ครับสมเกียรติคุณมี เปิดบอลตรงนี้ลึกออกหลังไปครับ เรียนคุณผู้ชมนะครับจบแมตช์นี้ทางช่องของเรากำลังทยอยจำลองการแข่งขันนะครับในช้าง เอฟ เอ คัพ ในส่วนของรอบแปดทีมสุดท้ายทุกคู่เลยคุณผู้ชมครับทั้งราชบุรีกับแพร่นะครับมีทางสุโขทัยเมืองทองครับแล้วก็อีกนัดหนึ่งก็จะเป็นทางบุรีรัมย์ที่จะดวลกับจันทบุรีครับโอ้โห ติดตามรับชมช่องของเราไว้เลยนะครับความสนุกความมันแบบนี้มาให้คุณผู้ชมต่อเนื่องรับชมเพื่อความบันเทิงนะคุณผู้ชมครับ ที่เกมของเรากันต่อครับสมเกียรติคุณมี ให้มาซันโตลิสมา ฝากมาเดวิสันยกตรงนี้มาดีตรงนี้สวยครับเกมโคล่าเข้ามาข้างในหยอดขึ้นมงโอ้โหเดวิสันโอ้ยดูครับ ว่าจังหวะลุ้นประตูที่สามของพวกเขาครับ โอ้แต่ยังไม่ได้ครับแล้วดูจังหวะที่เกมโคล่าครับหยอดเข้ามาแล้วโผล่มาอีกทีครับโอ้โห เดวิสันเข้ามาอยู่ในกรอบเฉยเลยครับ เอ็นเดียเย่ครับ ให้ขวามาสันติภาพจันง่อม บอลย้อนมาถึงกฤษดากาแมนครับ ฝากซ้ายมาสัญชัย ท้ายครึ่งแรกลุ้นประตูตีไข่แตกกับจังหวะของ บี จี ตรงนี้ครับสัญชัย ยังตามแค่สองลูกครับ ยังมีโอกาสพลิกได้แล้วราเนียวพลิกมาโอ้โหมาหันมาจะกดจะซัดครับแต่บล็อกมาได้ทันได้เร็วครับ ยังสองศูนย์อยู่ครับตรงนี้ สัญชัย สัญชัยนนศิลาครับฝากมาสันติภาพจันง่อม พลิกแล้วหมุนโดนสะกิดตรงนี้ผู้ตัดสินไม่ว่าอะไรแล้วผู้ตัดสินเป่าหมดครึ่งแรกเลยครับเป็น สองศูนย์ ที่ทางนครราชสีมามาสด้า เอฟ ซี ครับ ขึ้นนำทาง บี จี ปทุมไปก่อนครับเดี๋ยวกลับมารับชมเกมในส่วนทางครึ่งหลังครับ มาครับคุณผู้ชมครับยินดีต้อนรับคุณผู้ชมกลับเข้าสู่การจำลองการแข่งขันฟุตบอลเพื่อความบันเทิงครับ สองศูนย์ ที่นครราชสีมามาสด้า เอฟ ซี ขึ้นนำทาง บี จี ไปก่อนครับเดี๋ยวดูครับว่ามาการแก้เกมของ บี จี ครึ่งหลัง จะต่อกรกับทางเจ้าบ้านสวัสดิ์แคทอย่างไร ไปลุยครับคุณผู้ชมครับ วีรวัฒน์ครับ ย้อนขึ้นหลังมาครับธนชัย หยอดมามูริโลชนาทิพย์ ขึ้นบอลฝั่งขวาครับ ยังหาจังหวะม้วนจะพลิกอยู่ครับแต่ดูครับแนวรับตั้งแต่มิดฟิลด์แดนกลางนี่ลงมาช่วยเกมรับดูครับเนี่ยครับมาป้วนเปี้ยนตรงนี้ราเนียลวันนี้ อ่า โอ้ยังหาจังหวะเข้าทำแบบถนัดถนีโอ้ยังไม่ได้มากเท่าที่ควรครับตรงนี้ครับโดนมารุมแซะตัดฟาวไป โอ้แต่ลุ้นจังหวะลูกฟรีคิกตรงนี้ก่อนครับประตูตีไข่แตกมาเร็วก็ได้ลุ้นครับตัวนี้เกี่ยวได้แล้วชนะนันฮูตวัดติดบล็อกครับแอนเซลมงทิ้งออกไปก่อน เอาณรงค์ศักดิ์ เอาออกไปอีกทีหนึ่งครับ กลายเป็น บี จี ครึ่งหลังเร่งเครื่องบุกเข้าใส่แล้วครับ สารัตอยู่เย็น ย้อนมาชนาทิพย์สงกสินครับ กาคุโตะโนสุดะให้ขวาแล้วสันติภาพแหมจะเปิดบอลเข้ามาข้างในครับยังติดบล็อกอยู่ครับ แต่มุมครับโนสดะ คอสเข้ามาแล้วบอลตกตรงนี้บุริโลโอ้โหแซงสารัตครับโอ้โหแล้วอ้าวอุ้ยสกัดแม่นด้วยครับซานโตลิมา ลิมาให้มาสมเกียรติคุณมีครับเกงคูล่า เอาละครับพื้นที่ของสมเกียรติมีแล้วตวัดเข้ามาบุริโลแบบนี้เรียบร้อยเลยครับโอ้โห ดูครับ ดีกีตาร์หน่อยไหมโอ้โหยังไม่ดีดครับ ยังไม่ดีดครับโอ้โหสามศูนย์ไปเลยครับ อู้ยกลายเป็นตั้งรับโอ้แน่นๆแล้วสวนมาตรงนี้ในครึ่งหลัง โอ้เฉียบคมอีกแล้วครับดูจังหวะเล่นร่วมกันครับ สโตริมา ผ่านบอลเข้ามาข้างในแล้ว โอ้ไม่ต้องใช้ โอ้จังหวะเยอะครับดูครับมูริโลปาดหน้ามาแล้วเนี่ยครับโอ้โห แต่จังหวะแรกเหมือนตั้งให้ตัวเองยิงเลยครับ โอ้สามศูนย์แล้วครับคุณผู้ชมครับสำหรับทางสวาทแคทนครราชสีมามาสด้า เอฟ ซี ครับ ห้าสิบเจ็ดนาทีผ่านครับ ดูครับโจทย์ชิ้นใหญ่โจทย์ชิ้นโตเลยครับที่จะต้องไล่แก้ปัญหาเลยครับ สามศูนย์ สามศูนย์ที่ บี จี พยายามเร่งตัวนี้โอ้ตัดเกมอีกแล้วครับเดนิส มูริโลตรงนี้สังเวยใบเหลืองไปครับ ในช่วงเวลานี้ก็กำลังเข้าสู่ช่วงโค้งสุดท้ายแล้วท่านผู้ชมครับของฟุตบอลลีกไทยของเรานะครับโปรแกรมในนัดถัดไปเนี่ยเดี๋ยวทาง สวาทแคทจะต้องไปเยือนทางเมืองทองนะคุณผู้ชมครับวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับส่วนทาง บี จี คุณผู้ชมครับพวกเขาเนี่ยจะมีคิวในส่วนของการเปิดบ้านเจอกับสุโขทัย เอฟ ซี วันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็ติดตามรับชมและสนับสนุนฟุตบอลไทยลีกของพวกเราให้โด่งดังไกลไปทั่วโลกกันนะครับคุณผู้ชมครับ ลุยกันต่อครับตอนนี้เจ้าบ้านได้เป็นฝ่ายครอบครองบอลครับสยามแยบลงมาในช่วงครึ่งเวลาหลังตัวนี้ครับ ณรงค์ศักดิ์เพชรนอก จังหวะ หาช่องม้วนเข้ามาครับสมเกียรติคนวีตักเข้ามาตัวนี้แหม่หยอดแล้วข้ามสารัตไปซันโตลิมาจะไปเอาบอลครับแต่น้ำหนักบอลแรงแล้วลึกออกหลังไปครับ บี จี เล่นสั้นครับ เอ็น ดี เอ ขวางสนามมาที่กฤษดากาแมน ตรงกลางมีสารัตครับ เอ็น ดี เอ จิ้มมาฝั่งขวาสันติภาพจันงอมเล่นกับชนาทิพย์อ้าวเลยครับตัวนี้ขึ้นบอลมาสวยแล้วตักโด่งตัวนี้วีรวัฒน์เอาชัวร์ครับโมงสกัดออกหลังไปก่อนครับ เป็นลูกเตะมุมของทาง บี จี กาคุโตโนสุดะ นี่รับหน้าที่เป็นผู้ที่โยนฟรีคิกตัวนี้มาครับสันติภาพพักอกมาม้วนให้มาแต่อีจองชอนครับ วันนี้ ดักเก็บดักกินได้หลายจังหวะสวยๆเลยครับ ไปถึงยี่สิบนาทีก่อนทดเวลาบาดเจ็บครับคุณผู้ชม จังหวะที่ตักโด่งมา โกเมส เก็บบอลไว้แนบเนียนเลยครับ เอ็นเดียเย่ สารัต ผ่านบอลเล่นกับโนสุดะ โอ้สิบเอ็ดคนของทางสวาทแคทลงไปแพ็กเกมรับของตัวเองแล้วครับโอ้โหต้องการเข้ารอบสี่ทีมสุดท้ายครับเอาเดี๋ยวดูตัวนี้ครับมาอีจองชอนสกัดทิ้งออกมาสัญชัยโดนโฉกแล้วครับเอโคล่าจะตัดเข้ามาข้างในโดนรุมสองเอาละครับเข้าทาง บี จี ราเนียลบังเหลี่ยมตรงนี้ถึงชนาทิพย์ชนาทิพย์แม่ไม่ผ่านเอนเซลแต่เรียกฟาวได้ครับ โอ้โหดูครับ จังหวะของชนาทิพย์ครับคุณผู้ชมครับ โอ้โหดู ผิวเลยครับ ลุยต่อครับคุณผู้ชมครับ โอ้จังหวะฟรีคิกที่ลุ้นประตูตีไข่แตกก่อนครับ อ้าวอิวหานฝันดีบีลงมาแล้วตัวโอ้โหเต็มเสาเต็มเสาแล้วมีโคตัวนี้บอลไปตกถึงวีรวัฒน์ครับ โอ้ยบีจีพลาดประตูการตีไข่แตกตัวนี้ไปครับ โอ้โหดูครับ สยามแยบมงเช็ดมาสมเกียรติให้มาสัญชัยครับ โอ้โหสารัต ขึ้นซ้ายมาโนสุดะจิ้มมาแล้วราเนียลโดนดักครับปั่นตรงนี้เข้ามาซันโตลิมาตรงกลางมีมีที่โกมิสโอ้โหนี่ก็ ยังอ่านจังหวะดักได้บีจียังสู้อยู่แต่แม่ไปผ่านบอลตรงกลางโดนตัดแล้วครับตัดมาเอ้าบอลไปชนหลังแต่ยังได้อยู่ครับมูริโล ขวาที่ดีขึ้นมาครับเกงโคล่าสะบัดตรงนี้มาโมงชงมูมูริโลครับโอ้โห กดตรงนี้ โอ้ได้ลุ้นดีเหมือนกันครับ จังหวะที่ดีตรงนี้มาครับ ตวัดตัดยกเข้ามามีโมงชงแล้วเนี่ยครับโอ้โหซัดบอลแต่มันปลิ้นปลิ้นครับ ลุยกันใหม่ครับผู้ชมครับ เกมก็เข้มข้นเหลือเกินครับ สาราโรนานุอินครับให้มากฤษดากาแมน โกเมส ผ่านบอลมาตัวนี้เดียเย่ครับ ผลงานในลีกของทั้งสองทีมนี่ก็สบายๆแล้วครับคุณผู้ชมครับทาง นครราชสีมามาสด้า เอฟ ซี เนี่ยพวกเขาก็อยู่อันดับที่ สิบสาม นะครับโอ้โหนี่ก็แอบลุ้นแอบเสียวกับโซนตกชั้นเหมือนกันครับมีอยู่ สามสิบสอง แต้มครับ โอ้แต่ก็มีแนวโน้มรอดการตกชั้นแล้วครับส่วนทาง บีจี ปทุมยูไนเต็ดนะครับผลงานในส่วนของลีกของพวกเขาฤดูกาลนี้ก็ถือว่าทำได้ดีนะครับ อ่าก็ อยู่อันดับที่ สาม ห้าสิบสอง แต้มคุณผู้ชมครับโอ้ยังมีแอบขับเคี่ยวกับทางราชบุรีที่ไล่มาอยู่ที่ สี่สิบเก้า แต้มเหมือนกันครับ เข้มข้นจริงครับไทยลีกในฤดูกาลนี้ครับ อ้าวอิวฮันมียกสะบัดมาครับ แหม่แล้วณัฐวุฒิสุขสุ่มนี่ก็ลงมาช่วงครึ่งเวลาหลังตัวนี้ โอ้พยายามมีเท่าไหร่ก็ใส่ให้หมดแล้วครับแต่ กำลังเข้าสู่ช่วง โอ้ท้ายเกมแล้วครับทดเวลาสามนาทีตรงนี้ สโตริมา บอลไปเข้าทางเจ้าบ้านครับไปครองบอลในพื้นที่ของทาง บี จี ด้วย อ้าว บี จี ตัดได้ครับอิฮานฟานดี้ ย้อนมาเซตใหม่ครับกฤษณา แล้วไหลซ้ายณัฐวุฒิสุขสุ่มดีดมาราเนียลพลิกได้ครับอิฮานฟานดี้ยัดซ้ายณัฐวุฒิ ตอนนี้ทดเกินมาแล้วครับแต่ให้โอกาส บี จี โอ้โหแล้วจบเกมไปเลยครับนครราชสีมามาสด้า เอฟ ซี ครับสามารถเอาชนะทาง บี จี ปทุมไปได้ สามศูนย์ ในการจำลองการแข่งขันเพื่อความบันเทิงครับหากชื่นชอบการพากย์บรรยายมันๆแบบนี้ Subscribe เลยครับขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะครับสวัสดีครับ